แล้วชอบผู้ชายแบบไหน
ชอบผู้ชายเอ่อ
กล้ามใหญ่หำใหญ่
แบบ สุภาพ อีกอย่างก็คือห้ามทะลึ่ง ห้ามทะลึ่งกับคนอื่นห้ามทะลึ่งกับหนู
ทะลึ่งยังไง
ทะลึ่งไง
กูทำไม่ได้หรอกตะบะแตก หายแล้วหาคน
ดูที่ส่งให้สิ อะไรไหม
อืมน่ารัก น่ารักครับ ถ่ายกล้องสวยด้วยนะเนี่ย
น่ารักอะ แล้วพรุ่งนี้จะเปลี่ยนอีกไหมเนี่ย
อือหือ
อืม
ไม่ครับไม่ไม่ ทรงผมมาไม่เสื้อผ้าน่ะเปลี่ยน เคยเล่นกิจกรรมแก๊งไง
อ๋อไม่ได้ใส่เกราะมาหรอ
ไม่ได้ใส่ครับเพราะว่าเพิ่งแจ้งลงสีไปลงอะไรไป
ไปนอนตอนไหนคะ
นอน เราอะนอนเยอะๆบ้าง อย่านอนน้อย
อืม ก็ ออกแกงแล้วก็อาจจะได้พักยาวขึ้น
ถ้า อะไรนะ
ก็หนูออกแกงแล้วก็อาจจะได้พัก พัก
อ๋อ
นอนพักเยอะขึ้น
อืม ถ้ามีพี่อยู่ข้างๆก็น่าจะได้พักยาวด้วย
ทำไมอ่ะ
หึ
ทำไมอ่ะ
พี่ดูแลแลหนูไงจะได้แบบ จะได้พักผ่อนเยอะ
อยากดูแลขนาดนั้นเลยไง
ๆใช่ก็มีบ้างก็มีบ้างครับ
แล้วหายไปไหนกันหมดล่ะ
ก็เขาแยกย้ายไปพักกันหมดแล้ว เหลือแค่ผมเนี่ยเพราะว่าผมแบบอยากเข้ามาหาเอ็มม่าก่อน
อืมก็รอเหมือนกันครับ แล้ววันนี้ได้ได้หายอะไรบ้างไหม
หืม
ได้ไฮไลท์บ้างไหมวันนี้
มีค่าไปห้าหกตัวเอง
อืม เอ้า ไม่ทำอะไรเลยเหรอ
อ้าวก็ชุบไงวิ่งชุบ
อ๋อ
แล้วแล้ว ทำไมถึงออกออกแก๊งนะ
อ่าเจนเก่าเขากลับมาคนแล้วสล็อตมันเต็ม ก็เลยออก
อ๋อเจนเก่ากลับมา
ใช่ครับ ไหนกดกด
ขอนนี้มันไม่โอมัน
สตอรี่ตอนน่ะตอนสตอรี่หน้าขอเยอะกว่านี้นะ
โอโอเคครับถ้าเย็ดได้รางวัลอะไรเหรอ
อืม ก็ได้เห็นอะไรไง
โอ้ได้แค่ไฮไลท์นึกว่าแต่ได้อย่างอื่น ได้นี่ได้ไหม
อืม
ได้อันเนี้ย
ได้อะไรครับ
ได้เนี่ย นั่นแหละนั่นแหละ
นะ
ได้ได้ใจไง ถ้าค่าเยอะๆจะได้
มันก็ต้องดูไปก่อนหรือเปล่า
นานเดี๋ยวนี้ไม่
ไม่เดี๋ยวต้องชัวร์ก่อนว่าพี่จะไม่มีสาวอื่น
โอ้ แล้วมันไม่มีอยู่แล้วครับ ถ้าถ้ามีพี่ก็ต้องไปอยู่กับเขาแล้วดิ มันอยู่อย่างนี้เสียอย่างนี้ทำไม
มันไม่อยู่ก็ได้นี่
ตอนนี้มี โอ้ ถ้ามีเขา
และตอนที่หนูไม่ได้อยู่กับพี่มันก็ตั้งนานนะ
อ่ะแล้วแล้วพี่ถามหน่อยแล้วพี่จะไปคุยกับเขายังไงถ้าอ่ะมีสาวอื่นสาวอื่นก็ต้องทัก <coughs> เขาก็ต้องทักมาแล้วดิว่าอยู่ไหนมาหาหน่อยอะไรอย่างนี้ไง แต่ว่าพี่ก็อยู่กับเราตลอดเลย
หนูเช็คโทรศัพท์ได้ไหมล่ะ
ได้ดูได้หมดเลย
ไหนมีใครบ้างคนแรกเป็นใครชื่ออะไร
ชื่อเอมม่า ขีดเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่ ไอเนี่ย
นะคนที่สองคืออะไรคือใคร
สองห้าสองห้าหนึ่งสองเจ็ดว่างไหมครับพี่อันนี้ใครไม่รู้ คนที่สาม
อ่ะ
หนึ่งเก้าก็เล่นเสร็จละน่าจะเป็นน้องแล้วก็มีคนชื่อเฟยน้องในแก๊งเป็นผู้หญิงเก่า เขาจะมาขอเข้าแก๊ง ทักมาถามก็บอกว่าอยู่มาแล้วครับ
ชื่อเฟยเหรอ
ใช่
มีน้องในแก๊งเป็นผู้หญิงได้วยเหรอ
อ๋อเก่าครับคนเก่า
อ๋อ
คือ
ใช่ไม่ใช่พี่ฮังเลใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ใช่แล้วก็หกแปดเก้าเจ็ดโอเคครับพี่ แล้วก็เซอร์เจ็ดหนึ่งแปดห้า น้องมันบอกว่าพี่ต๊อดพรุ่งพรุ่งนี้วันเกิดผม
อืม หมดแล้วเหรอคุยแค่นี้จริงอะ
ใช่เดี๋ยวถ่ายให้ดูไหมล่ะ อ่ะเดี๋ยวหาว่าหกโกหกอ่านให้ฟัง
ไม่ต้องถ่ายก็ได้ค่ะแค่พูดมามันเป็นความจริง
เนี่ยหรอกเวลาพี่พูดอะไรต้องให้ให้เขาเห็น อืม เห็นนะครับ
อืม อ๋อแล้วหนึ่งเก้าเก้าห้านี่คือเล่นเสร็จแล้วนี่คือเขานัดทำอะไรอ่ะ
หนึ่งเก้าเก้าห้าอ๋อ ไอ้นี่ครับแทงแทงครับ เขาเรียกว่าแทงอะไรอะแทงไอ้ไฟอะครับ
แล้วทำไมเบอร์หนูเป็นอย่างนั้นน่ะ
อืม เป็นยังไงเหรอ
ทำไมชื่อนั้นมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
พิมพ์ผิด มันนานแล้วอันนี้มันมันนานแล้วครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ตั้งแต่นู่นอะ
ตั้งแต่ตอนไหนครับ
ตั้งแต่แรกๆเลยครับ แล้วมีคนมาจีบหนูบ้างไหม
ไม่มีเลยครับก็เล่นแต่ร้านอะ
อืม
เล่นแต่ร้านวนแต่โหลมันไม่ค่อยได้เจอใครอะ
แล้วชอบผู้ชายแบบไหน ถามได้ไหม
ชอบผู้ชายแบบไหนเหรอ
ใช่
ชอบผู้ชายเอ่อ
กล้ามใหญ่หำใหญ่อะ
แบบ สุภาพ
หึ
แล้วก็
อ๋อ
แบบว่าสุภาพกับเราแต่
อ๋อ
แต่กับคนอื่นยังยังไงก็ได้แต่แค่สุภาพกับเรา แล้วก็ take care มีเวลานิดนึง
อ๋อ ไอมีเวลาไอมีเวลาอยากมีเวลาให้ตลอดเนี่ยมันต้องทำยังไงหรอ แบบ เดี๋ยวตัวติดกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องติดกันก็ได้ครับขอแค่ให้ตอบแชท
แต่
แบบไม่ให้รออ่ะ แล้วก็
อ๋อ
หนูไม่ค่อยชอบคน friendly อ่ะเพราะว่าหนูขี้หวงอ่ะ
อ๋อโอเคได้ครับ
แล้วก็ สะอาดด้วย เอออืม แขนอ่ะ มันเยอะไปอ่ะ
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวไปถอนครับ เดี๋ยวกูเตะแม่งดิเฮีย
ไม่หรือว่าพี่ต่อชอบแบบเนี้ย
อืม อืมอืมมันนานแล้ว นานแล้วครับ มานี่นานแล้ว ถอดออกก็ได้
แล้วไม่มีใครมาจีบจริงๆหรอ
ก็มีมีครับมีแต่ว่าไม่ไม่ได้คุยแบบนี้ไง ผมก็ผมก็คุยไปเรื่อยอะคุยแบบธรรมศาแบบ เจอมาผ่านก็คุยอะแต่ว่าแบบ ผมไม่ได้แบบมานั่งแบบคุยจริงจังแบบนี้ไง มัน
แล้วมีไปขอดูบัตรคนอื่นบ้างเปล่า แบบที่ขอดูของหนูเนี่ย
หืม ก็มีบ้างครับมีบ้างแต่ว่าอันนั้นก่อนที่จะเจอเรานะ ก่อนที่จะเจอเราแต่ว่าพอหลังเจอเราไม่ได้ทำแล้ว
อ้าวทำไมถึงต้องดูล่ะครับ
ก็มาเทียบกันไงครับว่าเออ ขออันไหนสวยกว่ากันก็แฟนเราน่าจะสวยไอ้ยคนที่เราไม่ใช่คนที่เราคุยอยู่น่าจะน่ารักกว่าสวยกว่าอะไรอย่างนี้ไง
เนาะครับ
ใช่ครับ
แล้วจะเอาไอ้นี่รอยสักออกเหรอ
อืม
สักแค่ที่แขนใช่ไหมที่อื่นได้สักหรือเปล่า
ใช่ครับ
ถอดถอดเสื้อได้ไหม
หืม อะไรนะ
ถอดเสื้อได้ไหม
หืม ใครไปถอดที่อื่นด้วยกันได้ไหมตรงนี้มันอายคนอ่ะ
ไอ้ดูดูเฉยๆไงว่ามีที่อื่นอีกหรือเปล่า
อ่ะได้ อ่ะได้ พาไปดู
ไม่ตรงนี้แหละ
มันถอดไม่ได้ ถอดไงอ่ะ
เอ้ยมันถอดไม่ได้เหรอ ตัวเอ็มไม่ได้เหรอ
ถอดไม่ได้ อ่ะอ่ะหนูลองถอดดูดิมันถอดได้ไหม
อืม แล้วมันมีไหมอ่ะ
อืม มีเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูอ่ะมานี่ แล้วหนูไปเรียนบ้างไหมเนี่ย
อะไรนะ
มีไปเรียนบ้างไหม
หนูไม่ได้เรียนแล้ว
อ๋อ ไม่ได้เรียนแล้วงั้นมาให้อาจารย์อาจารย์ลงให้เลย อ่ะ ไปหนึ่งนะไม่ใช่ อันเนี้ยเห็นยัง
โอเค เอาตรงแขนออกแค่นั้นแหละ
งั้นปะ เฮ้ยไอ้เหี้ยกางเกงต้องเปลี่ยนกันมันเป็นกางเกงอันเนี้ย
ใช่
ไปเปลี่ยนกางเกงกัน หายยัง
หายแล้ว แล้วอีกอย่างก็คือ
ปะ ครับ
อีกอย่างก็คือห้ามทะลึ่ง ห้ามทะลึ่งกับคนอื่นห้ามทะลึ่งกับหนู
ทะลึ่งยังไง
ทะลึ่งไง
ได้ครับ
แล้วคุยกับใครเราต้องสุภาพใช่ไหม
กูทำไม่ได้หรอกตะบะแตก ได้ครับแป๊บนึงนะผมถอดแป๊บ
พี่ครับพี่
ไม่ให้ทะลึ่ง แต่พี่มันเป็นไอ้หนุ่มพลังม้าดิไอ้เหี้ยพี่ไม่ทะลึ่งไม่ได้ยังดีเนาะคนดูเนาะ ถูกไหมครับคนดู ผมมันเสี่ยงโดนใบเลย มันคือตรงไหนวะ ถูกปะเนี่ย มาละ เห็นยัง
น่ารัก แล้วพรุ่งนี้มาตอนไหนอ่ะ
พรุ่งนี้เหรอ ประมาณ
ใช่ครับ
ไปบ่ายก็มาแล้วครับตื่นแต่เราอะต้องไปพักแล้วนะมันตีสามแล้วนะ
นะ ไม่อยากอยู่ด้วยกันกันนะคะ หรือว่า
ไม่ใช
อยากพักแล้วอ่ะไม่ถ้าอยากพักแล้วก็ได้ครับ
่ ไม่ฟังก่อนก็คือ
อื ม
เราเข้ามาตั้งแต่กี่โมงแล้วเราบอกพี่ว่า อ่ารอยันตีสี่ตีห้าแล้วก็ตื่นแปดโมง
ใช่
มึงดูดิเธอจะไม่ได้นอนเลยเนี่ย
ก็
ครับ
ก็ได้มาเจอพี่แล้วก็ดีแล้วไง
ขอบคุณครับ
แล้วมีเล่นกับใครอีกไหม
เดี๋ยวดูก่อนนะ มีครับมีแก๊ง แก๊งลับหลังครับ มันเป็นชื่อแก๊งอะครับ ชื่อแก๊งลับหลัง ไม่รู้ว่ารู้จักหรือเปล่า พอสอยู่ไหนอะพอส
ไม่รู้อ่ะ
อยู่แลนด์มาร์คครับพี่
เสียงร้องไห้เหรอ
เปล่าครับเปล่าผมไม่สบายเสียงไม่ดีครับ
ร้องไห้เหรอน้อง
เปล่าครับพี่ร้องเรื่องอะไร
แล้วก็เสียงมันเหมือนร้องไห้อะ
อ๋อไม่ตอนแรกอะเสียงผมมาหายกว่านี้อีก มันเริ่มดีละ พี่อะไรเสียงมันร้องไห้คืออะไร
ไม่ว่าร้องไห้
หวานเชียวนะครับพี่
อ๋อแฟรงค์เหรอ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีน้อง สวัสดีครับ
เที่ยวหวานเลยนะ
อะไรนะ ก็ต้องมีบ้าง
โอ้ โอ้ in love จัดพี่ชาย ไปเข้าค่ายไหนเนี่ยพี่
ฮะ
ไปเข้าค่ายไหนเนี่ยพี่
ลูกลูกลูกเสือเสือหมอบแมวเซา
<laughs>
ก็ต้องมีแมวเซากันบ้าง
กินข้าวอยู่ ต้องรอกินข้าว
โอ้
โอ้โห
แล้วเป็นไงมาไงเนี่ยน้องมันอยู่นี่ไหน
เดินซ้ายเดินขวาเนี่ยมาเจอพี่พอดีเลยเนี่ย
โอ้โหวันนี้กดเลยเลยเนาะ อันนี้เขาเขาเข้ารอบรอบชิงเลยเหรอ
เข้า
รอบสี่ทีม
สี่ สี่ใช่พี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ของพี่เนี่ย
แล้วมันมัน โอ้โห